นุ่นวรนุชโพสต์ข่าวดี เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่ครองรักกันมานานถึง 11 ปีสำหรับนางเอกสาวนุ่นวรนุชกับนักธุรกิจต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ที่ล่าสุดนุ่นได้มีโอกาสเล่าโมเมนต์น่ารักของสามีให้ได้ฟังกัน ในรายการ Girl Wonder พร้อมเผยว่าจริงๆแล้วสามีเป็นคนอย่างไร จริงๆเขาก็มีวาไรตี้นะคะ ในโหมดทำงานเขาก็เป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างซีเรียส แต่เวลาที่เขาเล่นเป็นเด็กเขาก็จะเป็นเด็ก เขาก็ชอบแหย่ชอบแกล้งกับเพื่อนๆ ส่วนโหมดสวีทนั้นนุ่นบอกว่าเพื่อนๆจะบอกว่าไม่ค่อยสวีทไม่ได้คะขาให้บอกรักไม่มี แค่แบบว่านุ่นกลับบ้านดึกเขาก็ไม่คุยด้วยงอน เหมือนพูดอะไรก็ไม่ได้ยิน แต่ก็แค่นิดเดียวค่ะ เมื่อก่อนเวลาบอกกลับบ้านดึก ก็บอกวันนี้กลับบ้านดึกหน่อยนะ5 ทุ่ม ถ้าเลยเวลาไปเขาก็จะโทรตาม ซึ่งงานนี้นุ่นก็ได้ยกมือไหว้ พร้อมกับบอกว่า อย่าว่านุ่นเลยนะคะ ที่นุ่นไม่ให้คิว4 ทุ่ม ก็ต้องจัดสรรเวลาเพราะเขาอยู่คนเดียวอย่าง 5 เดือน คือเราอยู่บ้านด้วยกันทุกวัน อยู่ๆนุ่นออกมาทำงานเขาก็อยู่คนเดียว เขาก็เหงาและงอนนิดนึง เมื่อถูกถามว่าหวานไหม นุ่นวรนุชก็บอกว่าเขาก็ปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษหวือหวาธรรมดา แต่เขาทำอาหารแต่ไม่ได้ทำบ่อยจนเกินไป ถ้าอยากจะทำเขาก็ทำ คือเขาอยากทานเองแล้วเราได้อานิสงส์และวันพิเศษทั้งที เพราะเป็นวันครบรอบวันแต่งงานของทุกปี นุ่นวรนุชก็จะหยิบภาพคู่ต๊อดหวานๆมาโพสต์เป็นประจำทุกปี และปีนี้เช่นเดียวกันที่นุ่นโพสต์รูปคู่ต๊อดนอนจับมือมองตากัน เป็นภาพที่หวานละมุนมาก พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า WP 4015 days ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ